อันนี้เข็มที่1กระตุ้น
อันนี้ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าอันนี้ เมื่อกี้วัคซีนรวม
อันนี้
อันนี้พิษสุนัขบ้า
พิษสุนัขบ้า
โอเค
โอเคเสร็จเรียบสวัสดีค่ะเช้านี้ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะอากาศมืดครึ้มมองไปทางไหนเหมือนยังไม่สว่างค่ะตอนนี้ก็เกือบเกือบ10 โมงแล้วนะคะแต่ยังมืดอยู่เลยค่ะเพื่อนๆมาดูกิจกรรมของครูวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะให้คุณหมอนะคะมาฉีดวัคซีนเนี่ยกำลังซนเลยนะคะเนี่ย มาดีเดี๋ยวเธอเจอแน่เลยฉีดวัคซีนเข็มแรกค่ะตอนนี้เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เรียบร้อยให้สะอาดก่อนนะคะนี่เจ้ามารวยอยู่ข้างในกักเอาไว้ก่อนค่ะกินเลยค่ะนี่เดี๋ยวให้กินนี่แล้ว ล่อ ทำความดีเดี๋ยวให้กินนี่ลูกนี่ ชุ่มฉ่ำมากนี่โอ้โห ไม่ได้เลยเนี่ย เขาจะชอบอาหาร เป็นพิเศษเลยนะคะนี่ เดี๋ยวก็จะให้มารวยทานต่อนะคะมารวยกำลังหงุดหงิดเลยนะคะเนี่ยอยู่ในกรง ส่วนมาดีต้องได้กินก่อนนะคะเอามาดีมารวยมา มารวยออกมา มาเลยมานี่มานี่ นี่มาเลยมาลูกมามานี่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 อ่ะเดี๋ยวแม่ให้กินลูกเดี๋ยวแม่ใส่ช้อนให้ นะคะ ให้กินมาลูกมานี่ มารวยนี่มานี่ มานี่มา มาเลยลูก มา ต้องรอให้เขากินอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเขาก็จะซนหน่อยจะไม่ค่อยยอมให้จับนะคะตัวเนี้ย เขาก็อยู่ที่อารมณ์เขา เดี๋ยวครูก็จะเช็ดตัวให้เขานะคะเนี่ย เช็ดตัวเพราะว่า เดี๋ยวคุณหมอจะมา คุณหมอจะมาฉีดยา นี่ทานอันนี้ทานอันนี้ของหนูยังอยู่นี่นี่ น้องแมวที่มีอายุยังน้อยอยู่นะคะอายุประมาณคุณครูคิดว่าน่าจะไม่เกิน3 เดือนซึ่งวันนี้คุณครูก็เลยจะให้คุณหมอนั้นน่ะมาฉีดวัคซีนเข็มแรกเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามดูก่อนนะคะว่า พฤติกรรมของน้องมาดีกับมารวยเมื่อถูกฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วจะเป็นอย่างไรคุณหมอสั่งว่าให้เก็บไว้ในกรงให้คุณเขาด้วย คุณครูว่าไม่น่าจะยากอะไรนะคะ เพราะว่าน้องมาดีเขาก็ไม่ได้อยู่ไกลกับเรา เขาจะหนีไปเที่ยว แต่วันนี้สงสัยหนีไม่เที่ยวเพราะฝนกำลังตกเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ น้องมาดีและน้องมารวยก็อยู่ในกรงเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณหมอก็มาแล้วนะคะ เรามาร่วมดูสิคะว่าน้องมาดีมารวยเมื่อถูกฉีดวัคซีนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ
มาดูก่อน ตรงนี้ต่อนั้นนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึง แล้วต้องให้คุณครูจับตรงไหน
จะเป็น
จับตรงนี้ไว้ใช่ไหม
ระวังขอดึงนิดนึง
อันนี้เข็มที่หนึ่งกระตุ้น
อันนี้เข็มวัคซีนพิษสุนัขบ้าอันนี้ เมื่อกี้วัคซีนรวม
อันนี้
อันนี้พิษสุนัขบ้า
พิษสุนัขบ้าโอเคเสร็จเรียบร้อย
โอเค
ยังค่ะเข้ากล้องก่อนเข้าห้องก่อนอย่างนี้ ต้องให้อาบน้ำอาบท่าได้เลยไหมหรือยัง
ก็ สัก2 วันก็ได้
เดี๋ยวค่ะอันนี้ หลังค่ะลูก ต่ออันนั้นนิดนึงลูก อุ้ยตายแล้วลูกไปแล้ว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่ะ หนีไปแล้วลูก โอเคทีนี้ มาดีแล้วลูกมาดี อุ้ยตายนี่ตื่นเต้นหางหดเลยค่ะ ฉีด2 เข็มนะคะวันนี้ ฉีดพิษสุนัขบ้ากับวัคซีนรวม เข็มที่2อันนี้
พิษสุนัขบ้าครับ
มาดีค่ะพิษสุนัขบ้าลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตกใจหมอไปแล้วลูกไม่ต้องห่วงลูกนะนี่ ดู จะทำยังไงดีกำลังหาที่ไปนะคะนี่ เป็นไงลูกมะ